รถมาเทดินแล้วพี่น้อง จั่ว สะบาดนี้ สั่งหินคอมมาลงพี่น้อง ย่านรถเขาเจ้าเข้าบ่ได้ว่าซั่น ตาย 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 ตาย
สะนี่
สะทำไมเจ้า ไปรีบสะพี่น้อง เพราะว่ารถสิมาส่งเครื่องอยู่ ตอนนี้ช่างเพิ่นกำลังเตรียมสถานที่หลายๆ ต่างๆ เนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราจั่งมาเบิ่งนำกันพี่น้อง ก่อนอื่นสิขอสะดินซะก่อนเนาะ สบายดีรอดสวยๆ พี่น้อง บ่าวเอื้อก็มาแต่แล่นหั้นแล่นนี่พี่น้อง จนบ่มีเวลาถ่ายคลิปเนาะพี่น้อง แล่นซื้อเครื่องซื้อของให้ช่างพี่น้อง มื้อนี้ช่างเพิ่นมาเฮ็ดเฮือนให้เนาะ อันนี้เฮาสั่งดินมาลงก่อน <coughs> มาเบิ่งว่าช่างเพิ่นกำลังเตรียมหยังแหน่เนาะพี่น้อง อันนี้สั่งดินมาถมตื่ม เพราะว่าดินมันบ่พอพี่น้อง อันนี้รถละ 700 พุ้นนะพี่น้อง แพงขนาดเลย แต่กะมันจำเป็นต้องใส่เนาะพี่น้อง มันเป็นหิน หินปนทราย เอ้ย หินปนดินเหนียว เขาเอิ้นหินคอม เฮาก็เลยให้เขาเจ้าอันมาเทให้เนาะ แล้วก็สะเข้าเฮือนนี่แหละพี่น้อง ตอนนี้ช่างเพิ่นกำลังมาเตรียมสิเทคานให้พี่น้อง แต่ว่าเครื่องเฮายังบ่ทันมาส่งซ้ำ <laughs> เพิ่นกำลังแหลมไม้แหลมหยังไว้เนาะพี่น้อง เนี่ย วานนี้ก็สั่งทรายมา สั่งทรายมาเท เด้ เพิ่นกำลังเตรียมที่จะเทคานพี่น้อง ดินแคมฮั้ว
มันก็บ่ลงมาเข้าไปแล้วดอก
บ่ลงอยู่หากมันต่ำ มันต่ำ มันบ่ส่ำข้างตัวนี้
เขาก่อกำแพงอ้อมซะก่อนแล้วจั่งเอาดินเขาแล้วจั่งเทพื้น
โอ้ย อย่าพาว่าเถาะ มีแต่เฮือนให้มันรอดซะก่อนนี่ เฮ็ด
แล้วก็ปูตัวหนอน เอาทรายเขาปูตัวหนอน
หลังน่ะก็จะมีข้าวกระโลดผมบ่จัก
ยังคักแล้วว่ามันเดินสนาม
ตัวนี้ก็สิเอาลงอีก ตัวหลังน่ะบ่ได้ถมขึ้นสูง เฮาสิเฮ็ดอีกวักหนึ่ง
เฮ็ดสวนเนาะ
เออ ตัวนั้นสิเฮ็ดเป็นสวนเบิด
เออ เฮ็ดเป็นสวน
ปลูกทุกอย่าง
เดี๋ยวพวกแบบมันได้เลย มีบ่อนปลูก มันปลูกแน่
ฮะ
มีสวนครัวแน่ มีสวนจักหน่อยแน่
เออ
เที่ยวผสมผสาน
เออ
ต้นตอกต้นไผ่แถวนั้นแหละ
สิเอากอไผ่มาลงอยู่
โอ้ย อย่าเอานะ กอไผ่มันหก
โอ้ย สิหกหยัง
ไผ่เลี้ยงหนองนั่น
ไผ่
เอากันตอดลงน้ำ
มันได้ขายได๋
หาปลูกกกไม้ดีกว่า
มันได้ขายได๋ ฮะ
อย่าลืมเด้อ เอ็มร้อยคอ
ถ้าพอนำมาส่งเขาละ เอาเงินค่าเอ็มร้อยนำเขาเด้อ ไอ้พี่ขอเขาไว้ล่ะ
100 บาท
ขอแกเขาไว้ พี่โทรไปหาเขา
โอ้ เจ้าก็ถ่าจักหน่อยเขาเจ้าก็มานี่ เออ
เราหิวข้าวแล้ว
หิวข้าวก็ใช้คือว่านี่ติบข้าวนี่จกกินก่อนนี่
มีอยู่ดอกแนวกิน ว่าจะไปเอาปลามาต้ม สิไปตึกแหอยู่ดอก เดี๋ยวสั่งเขาโทรไปบอกย้ำของเขาเลยว่า ขอเอ็มร้อยเด้อแพ็คหนึ่ง เออ เออ เขาว่า เจ้าของเขาน่ะ โอ้ยน่ะ เจ้าของเลย เถ้าแก่เขาน่ะ
ขอเอ็มร้อย
เออ คนฮู้จักเขาสิเอามาให้ ยันบ่มีพวกนี้อยู่เลย
โอ้ย สั่งของเบิด 20,000 ยังบ่มีน้ำจักขวดให้กินอยู่
โอ้ย เจ้าบ่ขอเขาก็บ่ได้
โอ้ย เห็นว่าก็ได้เฮ้ย สิให้อันคนไปซื้อก็ขอมันก็ โอ้ย โพดเด้อเฮ้ย เอ้ย จะสั่งของหลายปานนี้ คันเป็นร้านเฮานะ เออ
โปรโมชั่นเด้
หลังคานั่นได้หลายนี่
โมเดิร์น
โมเดิร์นบ่
ผักโปรโมทน่ะ ต่อนี่
ที่นี่ก่อแอวบ่
ว่าไอ้นั่นคันเบิดยันว่ากูยันกูว่า
เบิ่งทางหลังก่อนพี่น้อง <coughs> คุยกับช่างเมื่อกี้ก็ได้ <laughs> ขุดร่องเนาะ เพิ่นกำลังงานเมือกินข้าว เพิ่นกำลังเมือกินข้าว เพิ่นขุดอันนี้ร่องไว้ อันนี้ไว้ เป็นร่องเป็นร่องไว้แล้วเพิ่นก็สิสอดเหล็กใส่ แล้วก็เอาแป้นมานาบใส่ แล้วก็คือเทคานได้เลยนะพี่น้อง เทคานแล้วเฮาก็ติดขึ้น เวียดมาติดต่อแล้วได้เทื่อหนึ่ง เวียดมาติดต่อแล้วได้เทื่อหนึ่ง
มันจะหาเท่าไหร่ จักล้าน
มันถิ่มเบอร์ไว้ให้
เออ
คันสิเฮ็ดเฮือนแล้วติดต่อหามันเด้อมันว่า
มันเฮ็ดแล้วมีคุณภาพ
ช่างเมือเบิดแล้วพี่น้อง เมือหากินข้าวกินน้ำ มันไปบ่เฮ้ย เสาตัวนี้ ลงใต้หน่อยหนึ่งเนาะ คือว่าเสามัน เสาบ่ตรงบ่หรือใด บ่ คือทางหน้าเลย <sighs> ถ้าเครื่องถ้าของพี่น้องเขาเจ้าอาจสิมาส่ง คือยังมีสมอยอยู่ เขาเจ้ามาฮอดไสเลยเฮ้ย จะโทรถามนะ ยังบ่แล้วอยู่
สบายดีจ้า
บ่าวน้ำจะได้บ้านแล้ว FC บอก
เจ้าขโมยเงินข้อยมานี่นะ ข้อยเก็บ อุตส่าห์เก็บเมื่อวานนี้
เจ้าเก็บกะอย่าละ เจ้าสิขุดมันตอนนี้ ข้อยคือหิวน้ำหิวในเลย
ไปซื้อได้ไหม
ป๊าด เครือมันก็จนเหี่ยวความแดด
แม่ใหญ่ว่าสิมาเอาแล้วคือบ่มาเอาซะ เฮาขุดมันก็ตายเบิดแล้วเลยนี่
ก็บ่ฮู้คือกัน โอ้ย ผู้ เอาแล้วตัดเอาช่วงบ่ก็เอา
ตัดบัดเจ้าปลูกเด้ เจ้าบ่ตัดบ่
ข้อยปลูกข้อยก็สิเอาอยู่เฮือน ขุดมันให้เขาเจ้าก่อนพี่น้อง
มื้อแลงจะขุดมันฮ้อน
แม่นเด้อเฮ้ย สิมาหาขุดหยังตอนแดดๆ เบิ่ง ไปเบิ่งทางหลังกัน มื้อเช้านี่ว่าสิถ่ายคลิปเขาเจ้ามาเฮ็ดอยู่ แต่ว่าเจ้าของผัดแล่นหั้นแล่นนี่ ซื้อนั่นซื้อนี่ แล้วก็เลยบ่ได้ถ่ายพี่น้อง <laughs> บ่ได้ถ่ายฮอดคลิปให้ FC ได้เบิ่งนะมื้อเช้านี่ เขาเจ้าเฮ็ดอยู่ยับยับยับมื้อเช้า ขุดร่อง เอาเหล็กมาใส่ ประสานเหล็กแล้ว แล้วก็เท เทแล้วก็ติดขึ้น แต่ว่าตรงกลางบ่าวเอื้อบ่ได้ให้เขาเจ้าติดเนาะพี่น้อง เพราะว่าอยากอาศัยความอันนี้จักหน่อย พอดีว่า สมมุติว่ารถเขาเจ้าเอาดินมา กะสิให้เขาเจ้าดันเข้ามาเลยนะพี่น้อง คือตรงหน้านี่ก็บ่ทันได้ติด ข้างนี้ก็บ่ทันได้ติด แบบให้เขาเจ้าเอาดินมาเทลงในนี่แล้วดันเข้ามาเลยจังซี้นะ เฮาสิติดแต่ร่องยาวจังซี้ ล็อกนี้ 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 แล้วก็ทางด้านหลัง แต่ว่าคานลุ่มนี่คือ คานลุ่มนี่เทเบิด เทประสานเบิดเนาะพี่น้อง ส่วนห้องนอนของบ่าวเอื้อก็จะเป็นห้องนี้พี่น้อง เปิดเลนส์วายแล้วกันเนาะ ห้องนอนบ่าวเอื้อบ่าวน้ำก็สิเป็นห้องตัวนี้พี่น้อง สิอยู่ทางด้านหลัง ส่วนตัวนี้ก็สิเป็น คันบ่แม่นห้องพระก็สิทั้งเก็บของนำนั่นแหละ ตัวนี้ ส่วนทางด้านหน้าก็สิเป็นระเบียงเนาะพี่น้อง ตัวนี้สิเป็นระเบียง ไว้แบบ น้อยเดียวก็พอหมู่เพื่อนมาพอได้นั่งนิดๆหน่อยๆเนาะ เออ ถ้ามันหลายก็เข้าไปในเฮือนสินะ ตัวนี้ก็สิเป็นโตบันได โตบันได อันนี้สิเป็นประตู แล้วก็สิเป็นห้องโถงตัวนี้ พี่น้องว่าแนวใดเนาะ มีอันคุณพี่เพิ่นบอกว่าให้ FC แนะนำให้สิ เพิ่นว่า <laughs> แนะนำได้บ่พี่น้อง อันนี้เป็นห้องนอนหรือว่าห้องพระนั่นแหละ เออ เป็นห้องพระแล้วก็เป็นห้องนอน แล้วก็ตัวนี้ก็สิเป็นห้องโถงเนาะ สมมุติว่าเฮาเปิดประตูเข้าไปปุ๊บ ก็เป็นห้องโถง ขวามือก็สิเป็นห้องพระ แล้วก็ห้องนอน แล้วก็ถ้ามีเงิน บ่าวเอื้อสิเฮ็ดห้องน้ำติดห้องนอนพี่น้อง เฮ็ดทางด้านหลังนี่ล่ะ นี่ ว่าสิเฮ็ดห้องน้ำออกนี่นี่ วางนี้เลยนี่ สิเฮ็ดห้องน้ำเนาะ อันนี้คือโซนที่ว่าสิเฮ็ดห้องน้ำ แล้วก็ตัวนี้ก็สิเป็นห้องน้ำข้างนอก เฮ็ดสองห้องน้ำหั้นนะ เฮ็ดติดกันเลยห้องน้ำอยู่ตรงนี้ และส่วนตัวนี้ว่าสิเป็นครัวพี่น้อง ออกไปนี่ พุ้นละ ออกไปจนฮอดพุ้น สิเป็นครัว ตัวนี้ ครัวก็สิบ่เฮ็ดใหญ่ดอกพี่น้อง เพราะว่าอยู่แค่สองคน พอได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินส่ำนั้นก็พอแหละเนาะ เฮ็ดใหญ่หลายก็เงินเฮาบ่สูง สิเฮ็ดเอาส่ำใดส่ำหนึ่ง ก็สิประมาณ 4-5 เมตรนี่แหละ ที่ก่อออกไปนี่ ก็จนสุดพี้ แล้วตัวนี้ก็ห้องน้ำ ห้องน้ำสองห้อง ตัวนี้ก็คันมีเงินก็มุงออกไปเป็นบ่อนตากผงตากผ้าเนาะ หลังบ้านก็สิเป็นสวนพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก่อนอื่นคือตอนนี้ต้องเอาดินถมก่อนพี่น้อง มันต่ำ มันต่ำแล้วเวลายามฝนแล้วดินเฮามันต่ำแล้วน้ำมันท่วม น้ำมันท่วมแล้วเฮาสิเอาดินมาถมก่อน แต่ก็ถมบ่หลายดอกพี่น้อง ถมพอให้มันเพียงกับคันไถนา <coughs> ตัวนี้ก็สิเดินตัวนี้ก็เอาดินมาลวดอีกจักหน่อย แล้วก็สิเอาเครื่องมาปลูกบาดนี้เนาะ ห้องโถงนี่ ห้องโถงนี่กว้างพอสมควรอยู่ได้พี่น้อง น้องบัวกลางให้ไปสิ โอ้ย เมื่อยเด้พี่น้องเอ้ย
สะท้อนคิดว่ายังตั้ง
สะท้อนบ่
ผู้
ค่อยบ่เห็นเนาะ สะท้อนแฮงบ่พี่น้อง ถ้าอุปกรณ์มาส่ง แต่ก็มืดคือเก่าเฮ้ย มืดคือเก่าเลยเฒ่า มุมนี้ได้อยู่ โอ้ย ปวดกันคอเด้ เมื่อยเนาะพี่น้อง เพื่อมันสิได้เป็นเฮือนเป็นซานเนี่ย โอ้ย บ่เป็นของง่าย นี่ก็เก็บกำใส่พี่น้องเอ้ย เก็บออมรอมริบ พอได้เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานนี่แหละพี่น้อง
จ่มหยัง
ค่อยเฮ็ดไปทีละนิด เฮาบ่มีเงินบูมทีเดียวคือเขาเจ้า ถ้าบูมทีเดียวคือเขาเจ้าก็ หวยมันก็เป็นตาแล้วอยู่พี่น้อง อันนี้โอ้ย คิดเบิ่งว่าเทคานนี่นะ ค่าซอกค่าซ่างก็จักสิแนวใด คันบ่พอก็แม่นยืมเอื้อยใส่ <laughs> เพราะว่าค่าอุปกรณ์เนี่ยก็ปาเข้าไป 20,000 แล้วพี่น้องตอนนี้ คือ 20,000 นี่ยังบ่ทันได้ว่าสิพอนะ ค่าอุปกรณ์
ยังบ่พอดอก
เออ จักหน่อยว่า เออ ทรายเบิด ต้องซื้อทรายอีก แล้วปูนเบิด ต้องซื้อปูนอีก ยังหลายอย่างเนาะพี่น้องเนี่ย ปูนนี่เฮาสั่งมาครึ่งหนึ่งก่อนเลยเนาะ
30 เฮ้ย
30 ก็ว่าดิ บาดสิเทคานเทิงเด้ คานเทิงนะ ก็ต้องได้
คานเทิงนี่คือเขามาเทให้อีกแม่นบ่
ก็คือเขานี่เทให้นี่
ก็บ่ได้คิด ก็คิดรวมตั้งแต่
ก็คิดรวมตั้งแต่เลย แต่ว่า
แต่ว่าเสริมมาจังเสียอีก
บัดโตเทิงนั่น โตเทิงที่บ่ได้ก่อนั่น บอกความหมายง่ายๆ โตที่ก่อแล้วนี่คือ
บ่ บัดเฮาเอาดินเฮาเต็มแล้วคานเทิงเขาก็มาเททับแม่นบ่
เททับกระจายอีก
เอ้า ก็บ่แล้วแต่
บ่แล้ว เอาแต่ตัวนี้ก่อน
คานนี่ได
เออ
บ่ได้แม่นพื้นเทิงได
ก็คานเทิงนี่ดี เขาบ่ได้ก่อให้ตัวนี้
ยันว่าเอาดินเข้าไปแล้วเขาก็มาเทคานให้เพิ่ม
เขาสิขอเพิ่มอีกจังซี่ คันว่าเหมาเบิดนั่นน่ะนะ ไป 20,000 ปลายพุ้นบ่
สิบ่เทแต่คาน คานกลางบ่ได้
คานกั้นน่ะบ่ได้ ได้แต่ตัวนี้ ว่าง่ายๆ มันเป็นตัวอีนี่นะ นี่ยาวนี่เท สามเสานี่ยาวไปเลย เป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกนี่ได้เบิด แต่ว่าต่อตัวเทกั้นบวกจักคาน หนึ่ง สอง สามคาน บ่ได้ ต้องจ่ายอีก ตามหน้างานพี่น้อง เฮ็ดแล้วส่ำใดก็คือจ่ายส่ำนั้น เออ แทกจักเม็ดจักเม็ดเนาะ แนวใดกะรอ ตอนนี้นะคือรออันอุปกรณ์มาส่ง
นี่แหละ ยังได้หนาๆ แม่นว่าขาสะดุ้ง
เริ่มหิวข้าวแล้ว
ไปซื้ออันเฝออยู่บ้านคึมไป
ป๊าด
ไปเยอะกิน
โพดโพ ก็ไปกินเฝอบ่เจ็บอะ 20 บาทเอง เอ้า 20 บาทเนาะพี่น้อง
กินมาแล้ว
กินน้ำ
กินเฝอ ไปกินน้ำสาวแสงดีกว่า
กินน้ำสาวแสงแล้วมันอิ่มบ่เฒ่า
กินนั้น กินชาเขียวมันอยู่ท้องกว่าเฝอ
เดี๋ยวเฮาสิกลับมากินข้าวอยู่เฮือนอีกบ่
เออ กะถ้ารถมาจากเมือ อย่าสีข้าวได้นี่ ข้าวบ่มีเด้อนี่
ไปฮ้านอันอาทิบ่ อันในฮ้านอาทิ
กับข้าวนะ
บ่ได้ชาเขียว หวานเจ้าก็เอาน้ำเจ้า
มันหวานเกิน พวกอันสร้างนะเพิ่นว่า อย่าได้แป้นมาเพิ่มอีก โอ้ย อย่าให้มันแล้วบาดดี
แป้น
โอ้ มาก็เป็น 16 16 ที่มันจะได้มาเพิ่มอีกนี่นะ เห็นบาดเดียว โอ้ย มาแป้นแพงกันดอก 40 150
แป้นก็แพง 140
เอ้ย เอาในนี้ติสะ นี่ร้อยเท่าไหร่อาจจะซื้อ
ก็ 140 ไปนี่ยังแพงเฮ้ย
นะ จะคุยต่อกับว่านคือว่าแพงจ้ะ
อันใด
มาแป้นทันแล้ว เออ เหล็กในนี้ ในเฮือนในอาร์ตจะบ่ได้มาให้เขาบ่
บ่ได้เอา ก็ว่าบัดสิเอาจังสิมาเอา เอาเลยพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมาย มานั่งท่าอัน
เพิ่นว่า 9 โมง 10 โมงฮอด ว่าตอนนี้มันบ่าอันเที่ยงแล้วนี่
เนาะ
11 โมง
ช่างเพิ่นก็เริ่มมาเฮ็ดแล้วล่ะพี่น้อง เพราะว่าเขาของ
เขาฟ้าว เพราะว่าเขามีงานอีก
เพิ่นมีหลายงาน
งานพี่วอนในจองเราอยู่
อันนั้นงานรั้ว
เทกระทาน เทกำแพง
นี่เราสิเฮ็ด
ทำกำแพง
เราสิเฮ็ดของเฮานี้
เออ จะเฮ็ดแบบ เราเฮ็ดหัวเลยเบิ่งก่อน เราเทมักแน่นคัก
อันนั้นคือกั้นดินได้เฮ้ยนั่นนะ แล้วก็ตัวนั้นก็น่าสิได้เทเสาขึ้น โตที่ในหนองหั้นเด้
เราสิเทอันอ้อมเบิดเลยบ่
เออ คือเดิ่นเราสิอ้อมเบิดเลย โรงงานเรานั่น
ทั้งหัวทั้งอัน ทางสาพี้ก็อ้อมลงมาเลย
ทั้งหนองทั้งนี้ก็เฮ็ดลงมาเบิดเลย นี่ลาวสิเฮ็ดอันนี้ ลาวว่าคันเฮ็ดกำแพงเบิดบ่ไหวแล้ว มันเบิดหลาย
โอ้ย เอาอันนี้ถูกกว่า อันนี้น่าจะถูกกว่า
เอาล่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนละกันเนาะพี่น้องเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวเอื้อบ่าวน้ำแหน่เด้อพี่น้อง อย่ากดข้ามโฆษณาน้องๆ เด้อ เป็นค่าขนมเล็กๆ น้อยๆ เนาะพี่น้อง 100 หนึ่ง 200 ก็พอได้ปูนอยู่ได๋พี่น้องเอ้ย ปูนสอบหนึ่งก็สอบละ 100 110 เนาะ จั่งใดก็ขอขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนเบิ่งโฆษณาให้บ่าวเอื้อเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้อง สบายดี
สบายดีเด้อ
บ่ได้ลงหาหมู่พี่น้อง ช่วงนี้เจ้าของก็เวียกหลาย
ตุ้ยๆ ไปหาเห็ดได้เต็มกะต่า โอ้ย อยาก
เห็ดหยังเอ่ย
เขาว่าเห็ดกินกับเห็ดบด ก็เห็นกะต่า เดี๋ยวไอ้สีเอาลง
แม่นบ่
ไอ้สีส่งมาให้เบิ่งนะเจ้า เต็มกะต่าน้อย บ่อนเฮาเอาอันแล้ว ต่างอันหูหิ้วเพิ่นนั่น
ไปแล้วพี่น้อง เห็ดก็ออกเดือน 12 ก็ยังบ่มีเวลาไป
มื้ออื่นได้ไป
แต่ว่ามื้อแลงสิขุดมันให้เขาเจ้า เขาเจ้าสั่งมันพี่น้องเนาะ มาลุ้นนำกันพี่น้อง